มีความดุเดือดเกิดขึ้น คุณพี่มาหน่อย นางสาวจิตนาผู้สื่อข่าวมติชนประจำจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งถือเป็นสื่ออาวุโส
และการสื่อสารนั้น ควรจะทำแบบสม่ำเสมอ
ตั้งคำถาม เรื่องความพยายามจะปกปิดข้อมูลสถานการณ์และปัญหาเรื่องมลพิษหมอกควันและไฟป่าของหน่วยราชการที่เชียงใหม่
เพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้ ตระหนัก แล้วก็ป้องกันตัวเองจากปัญหาที่มันเกิด
แล้วก็ต่อว่าไปที่หน่วยงานของรัฐ
ก็คือไฟป่าและ ที่เกิด
สร้างความแตกแยกให้กับสื่อในพื้นที่
ณปัจจุบันนี้เราจะเห็น
โดยอ้างว่าสื่อนำเสนอข่าวไม่จริง
การสื่อสารที่
เสนอข่าวเฟกเดียว
สร้างความแตกแยก
เลยตั้งคำถามว่ามันจะไม่จริงได้ยังไง
จากหน่วยงานภาครัฐ
ไม่เห็นเลยดอยสุเทพ
บอกให้สื่อมวลชนนำเสนอข่าวอย่างสร้างสรรค์
หมอกควันไฟป่าบดบังมานานหลายเดือนแล้ว คนเชียงใหม่อยู่ในพื้นที่ต้องสวมหน้ากากอนามัยใช้ชีวิตอยู่กับความเสี่ยง
เราก็สร้างสรรค์กันทุกวันนะคะเพื่อเตือนประชาชน
ยังเป็นข่าวไม่จริงอีกเหรอ
ด้วยซ้ำไป
อืม
ขณะเดียวกัน มีการพุ่งเป้าไปที่สื่อส่วนตัวผู้ว่าสร้างภาพว่าเชียงใหม่ดีอากาศสดใส
พยายามสื่อสารการช่วยเหลือประชาชน สื่อสารว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น
เชิญชวนให้คนมาเที่ยวเชียงใหม่เยอะๆทั้งๆที่สถานการณ์มันวิกฤตนะคะ
เยอะมากน้อยแค่ไหน รวมไปถึงนายแพทย์รังสฤษดิ์
แล้วก็พูดแรงมากเลย บอกความจริง
ดูแลทางด้านหัวใจ
ไม่ใช่โกหกไปวันๆต้องบอกว่าปีนี้อากาศไม่ดีมาเที่ยวได้อย่างไรแบบไหนที่จะป้องกันตัวเอง
ท่านออกมาประชดประชันว่าให้เรา เพราะท่าน
นี่
เยอะ
แล้วสุดท้ายอยากจะบอกว่าดูแลประชาชนในพื้นที่ก่อนจะให้ช่วยกันต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยความสดใส
ตรงไปตรงมา บอกให้สื่อมวลชนนำเสนอข่าวอย่างสร้างสรรค์ เราก็สร้างสรรค์กันทุกวันนะคะเพื่อเตือนประชาชนต้องขอบคุณคณะแพทย์ด้วยซ้ำไปที่ เขาพยายามสื่อสารการช่วยเหลือประชาชน สื่อสารว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นจริงเยอะมากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงนายแพทย์รังสฤษดิ์ซึ่งดูแลทางด้านหัวใจ ท่านออกมาประชดประชันว่าให้เราหยุดหายใจกันเพราะท่านทนไม่ไหวแล้วฝุ่นหนาขนาดนี้ขาวขนาดนี้มองไม่เห็นแม้กระทั่งดอยสุเทพ คุณจะออกมาบอกว่าวันนี้เชียงใหม่อากาศดีคุณใช้อะไรคิดเหรอ การสื่อสารมันต้องตรงไปตรงมาไม่ใช่โกหกไปวันๆนึงเพราะไม่อย่างนั้นคนเหนือก็จะตายเพราะฝุ่น เรากำลังจะมีพรบสะอาดแต่ถามว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่เถียงกันอยู่ในสภายังไม่จบหมอแต่ละคนที่ออกมาพูดเนี่ยบางท่านก็พูดจริงบางท่านก็พูดแบบกระแนะกระแหนหรือบางท่านก็หมกเม็ดข้อมูลไว้ มันไม่เกิดประโยชน์อะไรหรอกถ้าเราไม่พูดความจริงนะคะไม่ใช่เดินเปิดหน้ากากขี่จักรยานหรือเที่ยวเดินไปบอกใครต่อใครว่าเชียงใหม่สะอาดนักท่องเที่ยวมาเขาก็มาแล้วเราก็ต้องบอกเขาว่าให้เขาระวัง ไม่ใช่ไปโกหกเขาว่าอากาศเชียงใหม่ดีแล้วให้รีบมามันไม่ใช่ คือเราต้องพูดความจริงกันอะไม่ใช่โกหกกันไปวันๆอะขอบคุณมากเลยค่ะ
ใครโกหกคุณ ใครโกหกคุณที่ถามเนี่ยถามผมหรือถามใคร
ดิฉันถามหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยเนี่ยแหละค่ะ
อ่า อย่างนี้นะ
ถามว่าผู้ป่วยจำนวนเยอะก็ต้องบอกว่าจำนวนเยอะ
อ่าพอละพอละเดี๋ยวเดี๋ยวจะตอบให้ เดี๋ยว
อากาศไม่ดีเราก็ต้องบอกว่ามันไม่ดีค่ะ
ในที่ประชุมคณะกรรมการ ฝุ่นควันไฟป่าเนี่ย มีสื่อมวลชนอยู่นะ ทุกคนมีข้อมูลที่เอาไปเขียนข่าวได้เองเลย ไม่มีใครบังคับใครให้ได้หรอก ว่าจะต้องบอกให้ไปเขียนข่าวในทาง อะไรนะ โลกสวยอะไรเงี้ย ก็เสนอข่าวทุกวัน ตรงบ้างเท็จบ้าง ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร มันก็เป็นสีสันของสื่อมวลชน ไม่มีใครไปบังคับให้ใครเขียนอะไรได้หรอกนะฮะ
ตรงไหนเท็จครับท่าน ที่ท่านบอกว่าตรงไหนเท็จครับ
อะไรนะ ไม่รู้ ก็บอกว่าใครอยากเขียนอะไรก็เขียนตามอิสระไง ผมไม่เคยไปบังคับให้ใครเขียนไม่ว่าจะจริงหรือเท็จอะไรอย่างเงี้ยอ้าวหน่วยงานรับความห่วงใยของท่านสื่อมวลชนไปนะ ก็พูดให้ตรงมากกว่านี้อีกนะ โอเคอ่ะ
ในภาวะความเสี่ยงการสื่อสารสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าไม่มีวิกฤตวันนี้ท่านก็ไม่มานั่งที่นี่ สื่อตกเป็นจำเลยทุกครั้งว่าสื่อสารไม่ได้ช่วยหรืออะไรก็ตาม มักจะเป็นจำเลยอยู่เสมอ พวกผมพร้อมทำหน้าที่เพราะเป็นบ้านเกิด และสื่อสารในสิ่งที่ดีถูกต้องหลายหน่วยงานให้ข้อมูลที่ดีฟังผมให้จบก่อนครับท่านครับ
ดีแล้ว
ผมก็อยากให้ท่านผู้ว่าเนี่ยมองการสื่อสารในเชิงวิกฤตเนี่ยให้มันสร้างสรรค์ เราต้องช่วยกันยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเกิดมิติของความร่วมมือที่ดี เราไม่ได้มาสู้มาเอาชนะค้าคานกัน อันนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งว่าภาวะการสื่อสารในภาวะวิกฤตจำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านต้องทบทวน พวกผมพร้อมให้ความร่วมมือ